ทะลุเส้น200วันนะครับช็อตแรกนี่ยืนไม่อยู่ถูกไหมฮะ กลับมา test ใหม่นะครับรอบนี้ดูเหมือนจะรับอยู่นะฮะเส้น200วันตรงนี้นะครับ27บาท50สตางค์ นะครับถ้ารับอยู่หรือฉลับลงมาเล็กๆน้อยๆแถวๆ27บาท25ถือเป็นจังหวะในการสะสมนะครับ ความน่าสนใจของ BDMS ในเชิงของปัจจัยพื้นฐานนะครับก็คือผลประกอบการในช่วงไตรมาสที่2เนี่ยมีการชะลอตัวลงนะครับอย่างมีนัยสำคัญนะครับเมื่อเทียบกับ Q on Q นะครับแต่เราจะเห็นภาพของการฟื้นตัวที่ชัดเจนขึ้นนะครับในไตรมาสที่3นะครับเนื่องจากว่าเป็น seasonal ของธุรกิจ นะครับยิ่งฝนตกเยอะ หรือมีการระบาดของโรคต่างๆนะครับมากเท่าไหร่นะครับผู้ประกอบการในกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่จะได้ประโยชน์ มากเท่านั้นครับพี่ยุทธนาครับ เพราะฉะนั้น
ครับ
นะครับด้วยราคาหุ้นที่ยังอยู่ในโซนของการพักตัวตรงนี้นะครับเป็นโอกาสในการเข้าซื้อสะสมนะครับ